ไม่แดกครับผม โอเคอุ้ย mega ทุกคนคูณห้าสิบเข้าแล้วนะครับเรียบร้อย ห้าร้อยเหรียญตรงนี้เรียบร้อยนะตรงนี้ห้าร้อย โอเคครับวันนี้เรามาอยู่เว็บ Jack เก้าเก้าแปดทุกคนกับทุน สามหมื่น นิดๆนะครับผมกับเกม Western Gold Mega Way นะทุกคนนะอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ วันนี้มาเป็นอีกวันหนึ่งเลยนะครับเว้นมาหลายวันแล้วนะว่าจะเล่นตั้งนานแล้วแต่ไม่เล่นสักทีนะทุกคนนะเป็นอยู่แค่ไอซอฟเบ็ดนะทุกคน เกมนี้เหมือนกับเกม Aztec Go นะทุกคนนะแต่มันจะนับเป็น <coughs> แต่มันจะนับเป็นนะฮะไอ ตัวคูณนะครับเป็นเงินดอลลาร์ด้วยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองดูนะทุกคนว่าเป็นไงนะครับ เรามีอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญนะเราจะซื้อแค่สามร้อยเหรียญพอนะทุกคนกดไป ลุ้นให้ Mega Way มันเยอะๆเวลามันเข้านะครับนี่ไม่ถึงหมื่นแสดงว่าเกลือแล้วนะทุกคน <laughs> วัดกันที่ตรงนี้แหละนะครับถ้า mega major minor เอ้ยพวกมินิไม่ออกนะครับ ก็หมดลุ้นนะทุกคนนะ มาได้มาสามกระสุนนะทุกคนถ้ามันได้ respin เอ้ยถ้าได้ได้ช่องหนึ่งมันก็จะเพิ่ม respin เท่าเดิมนะทุกคนสามรอบนี่ประมาณนี้ กระสุนก็จะกลับมาสามรอบเหมือนเดิมทางซ้ายนะครับผม ก็คือให้มันเต็มช่องอ่ะ ถ้ามันเต็มเราก็จะได้ตัวคูณเพิ่มนะฮะ ตามจำนวนช่องที่เรามีในช่องนั้นอุ้ยคูณสี่ดิ <coughs> ถ้าช่องนี้เต็มมันจะได้ได้โบนัสพิเศษนะทุกคนนะ ตัวคูณเพิ่มนะครับเอาในช่องทั้งหมดไปคูณนะฮะ ไม่มาดิทุกคน สองรอบสุดท้าย <coughs> ไม่มาทุกคน ไม่ยอมมาดิรอบสุดท้ายจะมาเพิ่มหรือเปล่า อย่างนี้เสียวๆนะมันจะเต็มจะเต็มอย่างนี้มันไม่มันชอบไม่มาทุกคนนี่ไง นี่ไงนี่ครับเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเกลือแล้วซื้อมาที่สามร้อยเหรียญนะครับทุกคนข้ามไปเลยไล่ร้อยสามสิบสองเหรียญขาดทุนยับหมาเลยครับผม <laughs> ไปอีกสามร้อยเหรียญ เก้าพันเมกะเวกแล้วอะ ได้แต่คูณหนึ่งด้วย Cash Respin ฮะคล้ายๆ Money Train นะเกมนี้ คล้ายกันคล้ายกันอยู่ คล้ายไหมไม่รู้ดิไม่เคยเล่น <laughs> Money Train ไม่เคยเล่นนะครับ <coughs> อยากได้พวกโบนัสทางขวาป่ะ mega มันจะคูณห้าสิบเลยทุกคน ถ้าคูณห้าสิบมาแล้วได้คูณในช่องแบบว่าเต็มทุกช่องแล้วมันก็จะได้เพิ่มนะครับ ปั่นฟรีรัวๆ อ่ะได้คูณสองมาเพิ่มโอ้คูณหนึ่งมาเพิ่มนะครับ แต่ยังได้ไม่เท่าไหร่อยู่เลยนะ เต็มดิเต็มดิเต็มดิโอ้โหไม่เต็ม มาเพิ่มไหมเนี่ย โอ้ไม่มาเพิ่มเลยว่ะ respin จะหมดแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ย ต้องมาเพิ่มนะฮะ ไม่มาเพิ่มอย่างนี้เราจบนะครับเรียบร้อยจบสปินนะครับได้เท่าไหร่ <laughs> ร้อยสิบสี่เหรียญขาดทุนไปอีก โอ้วันนี้ทรงมาไม่ดีเลยทุกคนกดธรรมดาไปก่อนดิ สลายด้วยว่ะ เหมือนกันเป๊ะนะ เหมือน Aztec Go นะทุกคน Major โอ้โห คูณยี่สิบห้านะ Major <coughs> ต้องใช้ห้าตัวป่ะ ไม่ใช่สี่ตัวใช่ไหมต้องห้าตัวใช่ไหม ไม่มาเลยนะครับ กดธรรมดาไปก่อนนะทุกคนนะ แล้วค่อยซื้อ ขอไม้นี้หนักเลยแล้วกันนะ ผมจะซื้อไม้นี้หนักเลย หกร้อยเหรียญนะทุกคน จบไปเลย สี่ร้อย ห้าร้อยเหรียญ โอเค ห้าร้อยก็ได้ ตกไปละสิบเหรียญ <coughs> สิบเหรียญประมาณสามสิบบาทนะครับ ซื้อนี้เท่ากับหมื่นห้าพันบาท อ่ะ ไป สวย สองหมื่นสองพันเมกะเวทุกคน สวยอยู่นะ สวยอยู่ ถึงช่องแรกจะเป็นช่องใหญ่นะครับ แต่ช่องอื่นมันเล็กมากทุกคน อย่างนี้ได้เรื่องนะครับ ถือว่ามีลุ้น ถือว่ามีลุ้น อ่ะ ฟรีไปหนึ่ง ถือว่ามีลุ้นนะ สองหมื่นสองพันเมกะเวนะครับทุกคน <coughs> อาจจะกระแอมบ่อยเลยนะ ไข่แดกครับผม โอเค อุ้ย เมกาทุกคน คูณห้าสิบ เข้าแล้วนะครับ เรียบร้อย ห้าร้อยเหรียญตรงนี้ เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ห้าร้อยเหรียญนะครับ แต่ถ้ามันติดคูณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาห้าสิบเนี่ยไปคูณเจ็ดนะครับผม <laughs> มาว่ะเมกา เมกาแตก เมกาแตก อย่างนี้ยังไงก็ได้ทุกคน แต่มันแค่อยาก อยากให้มันเต็มช่องตรงนี้ คือแตกหนักมากนะทุกคน ถ้ามันได้นะครับ โอ้โห มา มารัวๆนะ เนี่ย สองหมื่นสองพันเมกะเวมันดีอย่างนี้ทุกคน เพราะช่องตรงนี้มันเล็กนะครับ เห็นปะ เห็นปะมันเล็ก มันจะมีโอกาสเข้าเยอะกว่านะครับ เต็มไหม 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 ไม่เต็มมาดิ ช่องแรกยังไม่เต็มเลยนะ ขาดช่องเดียวนะ <laughs> ยังไม่เต็มเลยทุกคน เต็มไหม เต็มไหม ไม่เต็ม โอ้ย ไม่คูณหนึ่ง สปินเพิ่ม เออ อย่างนี้ได้ลุ้นนะครับ อยากได้ช่องสุดท้ายเต็มมากกว่านะ <laughs> อุ้ย เต็มแล้วทุกคน คูณห้านะครับ ทุกตัวมันก็จะเอาไปคูณห้านี่ไง ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ช่องหนึ่งก็เต็ม คูณไปอีกสาม มีคูณหกด้วยนะฮะ อ่ะ ช่องสองจะเต็มอีกแล้ว อุ้ย มีจะเต็มหลายช่องเลยทุกคน อยากได้ช่องสุดท้ายมากกว่านะ ช่องสุดท้ายนี่คือพีคมากๆนะครับ เอ้าเต็มไปอีกนะครับผม คูณห้า เรียบร้อยอีกดิอย่างเงี้ย เดือดแล้วนะ แค่นี้ก็เดือดแล้ว ทุกคนบอกเลย ตรงนี้เต็มอีกคูณเจ็ดครับผม อุ้ยอุ้ยมีสิบสี่ สิบสี่ สองตัว แต่อยากได้ช่องสุดท้ายน้อง ขอช่องสุดท้าย ขอช่องสุดท้ายเพิ่ม โอ้ไม่น่าจะมาแล้วนะ น่าจะไหลรัวๆเรียบร้อยทุกคน อ่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ กำไรอยู่แล้วนะทุกคน มาลุ้นกันจะได้กี่เหรียญนะทุกคน เรามาทั้งหมดพันเหรียญนะครับ จะได้เท่าไหร่เอ่ยนะฮะ อ่าเนี่ยห้าร้อยเหรียญอืม อืมอีกร้อยเหรียญสี่ร้อยห้าร้อยเหรียญ เรียบร้อยกำไรจากเปิดนี้หนักจริงๆนะครับ อีกแปดร้อยเหรียญแล้วอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บพันหนึ่งร้อยเหรียญ พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญพันสามโอ้โหเริ่มหนักจริงหนักจริงหนักจริงทุกคนมีคูณห้าสิบอีกดูนะปึ๊บพันเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเหรียญทุกคน เรียบร้อยเอาทุนมาสามหมื่นนะทุกคนโคตรโหดนะฮะกว่ามันจะมาอย่างนี้ก็ยากเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าซื้อปุ๊บได้ปั๊บนะทุกคน มันก็ต้องใช้ดวงกันบ้างนะครับ super big win นะครับพันเก้าร้อยแปดสิบเหรียญทุกคนนะโอเคกำไรมา หนึ่งพัน เหรียญนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่นะทุกคนออกไปดูนอกเกมนะผม อ่าเนี่ยสามหมื่นบาททุกคนกำไรนะครับผมออกมาที่สามหมื่นนะทุกคนเรียบร้อยนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะทุกคนแจ็คเก้าเก้าแปด เอาเรื่องเจอกันใหม่คลิปหน้า see you.